เอา สวัสดีครับผมแฟนครับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุคน วันนี้ก็วันที่สองเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ้ง ควายแม่ลูกเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกแม่สายเลือดกลมครับนี่ ตัวลูกเพิ่น คอสั่นดีครับเบิ้งเอาเลยครับนั่นแหละครับ ตามนี้เลยเนาะครับเนาะ อ่องคอก็มีสองอ่อง ควายสายเลือดกลมนี่ก็เบิ้งไม่ยากนะครับเนาะ จีมีเพิ่นนี่ก็สีออกสีชมพูหน่อยหนึ่งนะครับบ่น้อยหนึ่งนะครับหลายเติบพุ่นละเป็นควายลูกแรก ความสูงแม่เพิ่นนี่ที่อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกขึ้นไปนะครับเนาะ ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดพุ่นนะครับ นี่นะครับตัว ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็สี่เดือนหนึ่งนี่แหละครับชุดระหว่างเดือนหนึ่งเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น ตอนนี้แดดฮ้อนครับผมมื้อนี้แดดฮ้อนเนาะครับเนาะ ลำตัวยาวดีครับ ที่สำคัญก็เป็นควาย สาวลูกแรกเลยครับนี่เอาเป็นเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้การอยู่ครับ เบิ่งอีกจังหน่อย ลูกสาวเพิ่นเพิ่งหัดเลี้ยงควายครับผม มันหัดหรอกครับ ปล่อยไว้จะทงไห้ทงนาเอาเขามาบ้านครับ เพิ่นว่าได้ลูกแล้วลูกสาวพร้อมจะขายออกก็ท่าน อยากใส่เงินว่าท่านมีลูกชายอยู่แต่ว่าใส่บ่ได้ว่าท่าน ที่หันมาใส่เงินนี่แหละว่าท่านเพิ่นว่าแค่นี้สิขายควายเอาเนาะครับเนาะ ควายแม่ลูกคมนี่เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ เปิดไว้เจ็ดหมื่นสามพันครับผมเจ็ดหมื่นสามพันเนาะครับเนาะ ควายแม่ลูกลูกแม่ สายเลือดกลมของแท้แน่นอนครับผมนั่นนะ นี่นะครับเบิ้ง กีมิเพิ่น นั่นนะครับเบิ้งไปจอได้ครับผม ของแท้ครับเป็นแนวนี่ ในด้านควายฮั้วเฉาเจ้ากับพ่อช่ำชองพอสมควรคือกันนะครับ โมแพ้ผู้ใดคือกันเนาะครับเนาะ ในด้านควายก็ได้ ความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีให้แฟนเพจแฟนคลับเห็นอีกหลายนะครับควายแม่นี่ เพราะว่างัวว่าควายนะครับเนาะลูกแรกก็จึงบ่ทันเต็มที่ปานใด ตัวสิเต็มที่กับพุ่นนะครับลูกสอง สามสี่พุ่นนะครับลูกสี่เสาใหญ่เนาะครับเนาะ พุ่นนะครับ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาจากได้ทั่วภาคอีสานส่งฟรีนะครับเด้อ นั่นนะครับเจ้าของเพิ่นที่ส่งให้เลยนะครับเนาะ ถึงส่งให้พร้อมส่งให้ฟรีอีกต่างหากในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้เด้อครับเด้อ ทำมาต่อรองในบ่คือเก่าครับผม ในด้านต่อรองก็ต่อต่อรองในคือเก่านะครับในด้านจัดส่งก็ฟรีคือเก่านะครับเนาะต่อรองแล้วก็ได้ อยากต่อขึ้นก็ต่อได้นะครับเนาะอยากต่อลงก็แล้วแต่ เอฟ ซี คือเปิดโอกาสให้ทั้งสองทางนะครับ ขันมาถึกไปน้อยหนึ่งก็ต่อขึ้นเอาเนาะครับเนาะ ขันมาแพงไปน้อยหนึ่งก็ต่อลงเอาน้อยหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ผู้ใดต่อขึ้นดอกฮั้วเฉ่าเย่าเอ้ยเพิ่นสิว่า แม่นี่ครับบอกแง่แฟนเพจแฟนคลับซื่อๆนะครับเนาะ นี่แหละครับผมควายสาวลูกแรก โอกาสดีที่แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นนี่คอสั่นเป็นสั่นครับ แม่เพิ่นก็ได้การดีอยู่นะครับเนาะ ควายตัวนี้ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เบิดเท่านั้นครับทางยาวไก่ ลูกแรกลูกที่สองก็ ท้องทัดไปนี่แหละครับผม ส่วนมากควายบิ๊กนี่ไส้นี่ก็สิปีละลูกแล้วครับส่วนมากนะครับเนาะ เอาละครับแฟนเพจแฟนครับก็คือสิเบิ้ง ย่างจุใจนะครับเนาะขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนนะครับเนาะ จัดส่งให้ฟรีฮอดหมองฮอดวอนทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ ภาคอีสานบ้านเขาส่งให้ฟรีเบิดทุกหม่องทุกวอนครับผม ขึ้นมาอยากได้ก็นั่นนะครับผู้บรรจุเขาเยอะนะครับเพิ่นที่ส่งให้นะครับเนาะ เอาละครับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ มาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วนคือเก่าครับผม คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ